สำหรับในดวงชะตาครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนะคะ มีดาวพฤหัสและดาวศุกร์นะคะ เป็นราชาโชคถึงสองดวงนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างกับดวงชะตาภาพรวมของชาวมิถุนนะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิปสำหรับท่านที่ลัคนาราศีมิถุนฟังได้เลยนะคะ ใครที่เกิดช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์นะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ชาวมิถุนนะคะในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะดาวประจำตัวนะคะ เรียกว่าเดินหน้านะแล้วก็เดินแยกออกจากดาวคู่ศัตรูนะคะ ส่วนหนึ่งส่งผลในเรื่องของอ่าตัวตนของชาวมิถุนนะคะ ดีขึ้นนะเรื่องของการขยับเคลื่อนไหวในการสื่อสารการเจรจาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นนะคะ อะไรที่ติดขัดหรือรอคอยเรื่องเงิน หรือว่านัดหมายการรับเงินรับทองต่างๆนะถือว่าจะเป็นไปในทิศทางที่รวดเร็วมากขึ้นนะคะ อุปสรรคบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่คนศักดิ์สูงกว่า หรือรอการตัดสินใจต่างๆนะค่อยๆทุเลาเบาบางลงนะคะ สำหรับดาวพระเกตเดือนนี้นะคะ ดาวเทพ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวพลังที่มองไม่เห็นนะคะ เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคุณอาจมีโอกาสเข้าร่วมงานนะที่คนเยอะๆนะคะ เกี่ยวข้องกับงานมงคลนะงานปลูกเสกงานที่ค่อนข้างมีความขลังนะคะ นอกจากนี้กระตุ้นเรื่องเดินทางนะใกล้ไกลนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์มีธุระปะปังต้องเดินทางนะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปมาอยู่แล้วนะถือว่าจะมีงานเข้ามามากขึ้นนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นเจ้าเรือนสหัชชะก็ย้ายเข้าภพเรือนวินาศไปอยู่ร่วมกับมฤตยูนะคะ ชาวมิถุนอาจจะมีเรื่องของการไปช่วยงานนะเช่นเรื่องของการใส่ซองต่างๆนะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการช่วยเหลือนะการทำงานประเภทจิตอาสาหรือทำบุญนะในช่วงเหล่านี้นะคะ มีภาระเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานนะหรือการดูแลคนเยอะๆนะเรียกว่าเป็นจังหวะที่อาจจะต้องรับผิดชอบเรื่องของบริวารนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบุคคลบุคลากรนะนอกจากนี้อาจจะมีเรื่องการหยิบยืมเงินจากเรื่องของพี่น้องนะเรียกว่าไปช่วยเหลือกันต่างตอบแทนนะคะสำหรับดาวที่โดดเด่นในเดือนนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ย้ายมาเป็นราชาโชคและเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์นะคะ ย้ายวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะเรียกว่าสิ้นเดือนไปแล้วนะคะ ชาวมิถุนมีทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะคะ ดาวพฤหัสส่งผลดีนะ ถึงแม้คุณจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายถือว่าเดือนนี้นะคะ การเงินของคุณนะมีโชคลาภเนื่องจากดาวศุกร์นะคะ ไปเป็นราชาโชคในเรือนการเงินนะคะ บางท่านนะคะมีโอกาสได้คัดเลือกนะหรือว่าไปประมูลแย่งชิงแข่งขันนะได้งานมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ เรื่องของโชคลาภจากคนอายุน้อยนะคะนำโชคลาภเรื่องเงินเรื่องงานมาให้ นอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสนะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องคู่ครองเรื่องเพศตรงข้ามนะคะ มาอยู่ในภพลาภผล ส่งกำลังถึงดาวศุกร์ดังนั้นชาวมิถุนก็โดดเด่นเรื่อง ลาภผลจากงานนะเรื่องเงินที่ได้มาโดยไม่คาดคิดนะคะหรือเรื่องของบริวารทีมงานต่างๆนำมาซึ่งเรื่องการเงินผลประโยชน์ ช่วงเวลานี้นะคะหากติดต่อคนอายุน้อยนะคนที่ลักษณะคล่องแคล่วว่องไวนะคะคนที่บุคลิกเหมือนเด็กๆนะจะนำโชคนำลาภในเรื่องเงินมาสู่ชาวมิถุนนะคะ สำหรับในสิ้นเดือนไปแล้วนะคะดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารนะเป็นคู่มิตรในเรือนการเงินของชาวมิถุนนะคะคู่มิตรหมายถึงเรื่องของการได้รับการส่งเสริมการเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะดังนั้นเรื่องเงินทองของชาวมิถุนก็ไหลเข้าดีขึ้นนะจากช่วงที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีนะคะดาวอังคารในเดือนนี้มีกำลังเป็นนิดนะนิดก็คือกำลังที่ ไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะส่งผลว่านะได้เงินมาอาจมีรายจ่ายนะคะเรื่องของการได้ลาภมาแล้วก็เก็บไว้ไม่อยู่นะก็มีเหตุให้ได้มาจ่ายไปรับซ้ายจ่ายขวานะคะแต่อย่างไรก็ดีนะมักได้รับความช่วยเหลือหรือเรื่องของการงานนะคนรอบตัว ส่งเสริมสนับสนุนดีนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวศุกร์นะเป็นตัวแทนเรื่องปุตตะได้ก็เรื่องโชคดีเรื่องลงทุนนะคะเรื่องของอ่าความคิดที่เกิดไอเดียขึ้นใหม่ๆนะแบบปุบปับฉับพลันหรือบางคนกำลังจะริเริ่มทำงานเสริมงานพิเศษนะถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นราชาโชคก็คือสำเร็จง่ายนะมีโชคทางการเงินเข้ามาบ่อยนะบางท่านพื้นดวงดีก็อาจจะได้เงินก้อนนะบางท่านพื้นดวงปานกลางคุณอาจจะได้รับเงินจำนวนไม่มากแต่ได้บ่อยๆนะคะช่วงเวลานี้นะคะดาวศุกร์เป็นราชาโชคถือว่า ชาวมิถุนนะไปเกี่ยวข้องกับความไฮเทคเทคโนโลยีแอปพลิเคชันนะอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ส่งเสริมหนุนนำนอกจากนี้นะคะ เรื่องทางไกลเรื่องต่างประเทศเรื่องของลูกค้าข้ามแดนข้ามชาตินะก็ส่งผลดีด้วยนะอาจจะส่งผลได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมต่อด้วยเดือนมิถุนายนนะคะอย่างไรก็ดีนะคะดาวลาภผลของชาวมิถุนนะคะถือว่ามีกำลังไม่ค่อยดีนะแล้วก็เป็นตัวแทนภพอริด้วยนะคะส่วนหนึ่งลาภผลของชาวมิถุนนะมักจะปะปนไปด้วยความเหนื่อยนะอะไรง่ายๆเนี่ยมักไม่ค่อยได้นะเรียกว่าการงานมักมีความซับซ้อนนะหรืออยู่ในสภาวะการแข่งขันสูงนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะชาวมิถุนที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ถือว่าดาวปุตตะเป็นราชาโชคนะชาวมิถุนนะคะสิ้นเดือนไปแล้วมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะพึ่งพาอาศัยได้นะหรือว่าคนอายุน้อยคนศักดิ์ต่ำกว่านะคะส่งผลดีเป็นโชคเป็นลาภให้กับชาวมิถุนนะคะคู่ครองนะคะก็เป็นราชาโชคในภพลาภผลนะถือว่าก็ได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนดีขึ้นจากคู่ครองนะคะ มีโอกาสดีๆขึ้นจากหุ้นส่วนนะบางคนได้เป็นหุ้นส่วนทางการค้านะหรือว่ามาเป็นลูกค้าประจำหรือว่าเวลามีปัญหาเรื่องเงินนะมีผู้ให้หยิบยืมอยู่ใกล้ตัวนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์นะคะเรื่องของการแก้ไขปัญหาบ้านรถคนในครอบครัวของชาวมิถุนนะถ้าใคร ที่ผ่านมานะคะ มีปัญหากันนะถือว่าอยู่ในจังหวะคลี่คลายนะคะ มีบรรยากาศครัวเรือนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวมิถุนที่เป็นโสดนะคะ ก็โดดเด่นนะเป็นปีที่หลังจาก สิบเก้า เมษายนนะคะ มีโชคจากเรื่องของเพศตรงข้ามนะมีคนมาให้คำปรึกษานะคะ หรือมักได้โชคลาภจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่มาในรูปแบบของการเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เข้าสังคมนะมีโอกาสเข้าไปร่วมงานที่คนเยอะๆ นอกจากนี้นะคะ ก็อาจมีการเดินทางร่วมกันเป็นหมู่คณะเพื่อ เป้าหมายบางอย่างนะ บางคนไปทำบุญนะ บางคนไปประกอบกิจกรรมนะคะ หรือบางท่านช่วงนี้มักเกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ เกี่ยวข้องหลายฝ่ายหลายส่วน ก็ส่งผลเป็นเรื่องการเงินผลประโยชน์รวมทั้งเดือนนี้ก็มีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากด้วยนะคะ มีโชคการเงินผลประโยชน์รายได้เกี่ยวข้องกับแวดวงเยาวชนนะ บางคนเกี่ยวข้องกับเด็กๆวัยรุ่นนะคะ หรือค้าขายข้าวของที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะ ก็ส่งผลดีในเรื่องยอดขายเรื่องออเดอร์นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ เดือนนี้นะคะอาจมีอาการอ่อนล้าอ่อนแรงนะ หรือบางคนรู้สึกเบื่อท้อเซ็งได้นะ เนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกำลังวังชานะคะ มีมาตรฐานไม่ค่อยดีนะ ก็ส่งผลให้บางวันขยัน บางวันก็ขี้เกียจนะ หรือว่าเรื่องของความกระตือรือร้นความแข็งขันต่างๆนะคะ ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ ให้ไว้นะคะเป็นข้อมูลสำหรับชาวมิถุนนะคะ ในแง่มุมต่างๆของดวงชะตาในครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะสำหรับการทำนายดวงทาง YouTube นะคะ เป็นการทำนายภาพกว้างภาพรวมนะ ซึ่งจะดีมากดีน้อยนะคะ ประสบความสำเร็จมากน้อยอย่างไรนะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นสำคัญด้วยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะ กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมิถุนในเดือนมิถุนายนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ